เอามาจากโน่นเอามาจากบ้านโน้นขอเขาไง
หวัดดีจ้ะ
ขอเขา ขอคน
วันนี้ยายพินพาตามมาเจอต้นอะไรเนี่ยอีนี้
แต่แต่สีนี้มันไม่แตกหน่อเว้ย
ไม่แตก
ตระกูลยักษ์อะ
เออ ไม่แตกหน่อสีเนี้ย
เนี่ย
มันคนละหัวกัน
เออ คนละหัวมันไม่แตกนี่ไอ้สีเนี้ย สีเนี้ยแตก
โคตรสวยเจ้าของไม่ยอมขายใจแข็งเนี่ยมันมีเขี้ยวมันตระกูลยักษ์อันเนี้ยเนี่ย
แต่สีนี้ไม่แตก เคยกินไหมล่ะเนี่ย
โอ้ใบมันใหญ่มาก
คืออะไรอ่ะพริกพี่ป๊อปก็ถามกินไหมกินก็เอา
พักตระกูลยักษ์
กินก็เด็ดไปเลยใส่หั่นใส่น้ำปลา
พริกอะไร
พริกพิโรธ
เออเผ็ด
ยกกอนี่เป็นพันเป็นพันพันฝ่ายยายพินก็เอาแต่นี่เจ้าของใจดีมากเลยโทษนะ
ลองดูที่พี่โรด เอาไปเพาะ ยังไงเอาแดงๆ
เนี่ยเด็ดได้เนี่ยเอาแดงๆเนี่ยเนี่ยเด็ดไปเลยเนี่ยแดง
เออแดงๆเลยเพาะ
สวยมากเลยเนี่ยยายพินเขาขายให้ยายพินแล้วหน่อหนึ่งร้อยหนึ่งบุญรักษาเลย นี่บ้านน่ารักมากเลยเจ้าของใจดี
งามดีไม่ใช่ที่ผายเราปลูก หงิกง่อยไปหมด
ไม่เคยเห็นนะ
เออ
คิดว่าพริกเออฟักทองที่
ๆแต่มันแต่มันหอมมากหั่นใส่น้ำปลาแต่โอ้โห
เผ็ด
อีนี้ตระกูลหนุมานนะเนี่ยอีอีอีนี้อีกขัว
สุดยอด
นั่นเขาอยู่ไกลอยู่ไกลเขามาได้แล้ว
หนึ่งอันนี้ไม่มีใบ
แล้วคนละสีกันเลยเหรอ
คนละสีอีนี้อีนี้อีนี้นี่ไงอีนี้
มันคนละสีมีสีหนึ่ง
ขอขอเขา
อีนี้ไม่รู้จักชื่อ
เออ
ขอเข้ามาสองหัว
มัน
อันนี้ไม่
อันนี้บอลเลือด
ไม่แตกหนอนั่นน่ะมันไม่แตกว่ะ
อันนี้ อันนี้ไม่อีเนี้ยที่บ้านมีนะ
ไม่แตก
เนี่ย
อันนี้บอลเลือด
ไม่
เออมัน
ชื่อบอลเลือด
แตก
ไม่แตกหนอ
เหรอ
ไม่แตกหน่อ
อีเนี่ยแตก
อันเนี้ย
ไม่แตก อันนี้ไม่แตก
เออ
อันเนี้ย
พาหัว ที่บ้านพาหัววะ
ให้สามปีก็ไม่ไม่แตกต้องผ่า
ใช่ พาหัว
ผ่าหัว
ถ้า
ที่บ้านมีต้นหนึ่งอันเนี้ย แต่อันนี้ไม่มีอีเนี้ยตระกูลยักษ์มันมีเขี้ยว
อีอันนี้ต้องผ่า
ถ้าเอาไปใส่ถัง ไอ้ถังใหญ่ๆนะแล้วจะสวยมากเนี่ยใบ
เจ้า เนี่ยนี่
อันนี้
มันใหญ่มาก
เจ้าของ
อันนี้หนูจองนะเนี่ยหนอนเนี่ย
เจ้าของเขาใจดีมากปะ
หนูจองนะ
อีอันนี้
ต้องโทร
ครบ
อันนี้ต้องผ่าหัว
พี่ป๊อปไปดูนั่นน่ะ
ปะมาเดี๋ยวตามไปดูอีนี้อีกบ้านหนึ่ง
ไม่แตกอย่างนี้เลยแบบ อื้อหือไม่อยากบางทีไม่อยากจะเลี้ยงแม่มันแล้ว
โทษนะ
อันนี้
ไม่อยากเลี้ยงขายให้ฉันเลยห้าร้อย
อยากอยากจะต้องผ่าหัวให้ตังค์แล้วเนี่ย
อย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวเอาตังค์ที่รถให้
เออ
ยังไม่ไป ฉันจะมาถ่ายอีนี้ แล้วของออกจากให้ตังค์ยังไม่ได้ให้ ถ้าไม่เลี้ยงให้ห้าร้อยเลยอีกระถางนั้นน่ะ จริง
ไม่เอา
เอาจริง
ไหน
เนี่ยอันเนี้ย
ได้มายากลำเค็ญน่ะนะ
โอ้ขอเข้ามา
กว่าจะได้ กว่าจะได้ห้าร้อยก็ไม่ขายกว่าจะได้บอกดิ
ก็จะได้มา กว่าจะได้มา
อันอันอันนั้นเหมือนบอลเลือด
เออ เออ
นี่นี่ไงเดี๋ยว
อันนั้นแตกยากสีนั้นที่ไฟไม่ใส่
ปุ๋ยหนูก็ใส่อะไร
นี่จ้ะเจ้าของตกลงละร้อยหนึ่ง <laughs> เอา
ไม่ใช่หนูมันไม่อยากนี่มันมันยังไม่แตกขี้เกียจ
จ้ะ ได้แล้วขอบคุณเลยล่ะ กราบงามๆเลยอันนี้จ้ะฉันจ่ายตังค์เลยวันนี้จะพินฟุกมาก ๆ เลย ถ้าใครมีอะสวยๆขายนะเอาเลยแหละ มีไหม
ในบ้านมันมีแต่ต้นเล็ก
เลยเพาะขายเลย
บอลน่ะเหรอ มีมีหลายพันไหม
ไม่หรอก
ขายไหมล่ะ
ไม่เอาไม่ขาย
เอาจันขาวจันแดงมาแลกก็ได้
ไม่เอา
โอ้โหเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยของเขา อีกคนนึงเขาก็มีแต่ไม่ยอมขาย ได้แล้ว
อาจ้ะ
อันเนี้ยนะขายบอกผู้ช่วยนาดไปนะนี่
โอเคโอเคเดี๋ยวสั่งมันไปให้
บอกเมียพี่แดงอะจ้ะใครพร้อมแบ่งเมื่อไหร่นะเอาเลยจ้ะ
หนู จ้า
แล้ว
แล้วตาแดงไปไหนทำงานเนี่ย
นี่แหละ ทำงานจ้ะ มาดูนาตะเทพเลยขี่ผ่านมา สวยมาก
ล้มหมดแล้วมั้งของประเทศอ่ะ
ล้มหมดทั้งแปลงเลยจ้ะเนี่ยพิกัดเนี่ยหน้าวัดทองแท่งเนี่ยยายพินได้มาอยู่วันเนี้ย สวยมากๆอุ้ยดีใจ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะ。